Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย รอก่อน รอซันน่ารออะไรให้มันครบก่อน ฉันอันนี้ไปก็ไม่ทัน ถ้าอันนี้ตามมาเลย วิยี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 รอรอคนละฝั่ง
เขาไม่ให้รู้รู้แล้ว
คนละฝั่งไปเลย
มันรู้
อ่ะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มานี่มานี่มานี่ ตามมา ตามมา อ่าสวย
แปะ
ใครแฟดบ้างเนี่ย สามคนเลยเหรอ
หนู
เดินช้าช้านอติลุสเนี่ย คือต่างกับซันน่าแค่ห้าหน่วยแต่แบบว่าเดินเดินแบบเดินช้ามาก
กูตีไม่ตายคืออะไรไอ้เหี้ยมาเลย
ไม่เราไม่ได้นะฟีดนะตอนนี้
อืมอืมอืม
ความเก่งของมันคืออะไร ความเก่งของมันคือมันบลิงเยอะมาก อีคาสดิน แล้วมันก็อึดได้ เล่นอึดก็แรง แล้วมันก็มี passive ข้างบนระวัง มันมี passive ต้านพลังต้านลดความเสียหายเวท สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเดี๋ยวเอาจินเพราะว่าเอาเมลไปมาสะท้อน
อืมอืม
แกจะเอาเหรอ
สะท้อนไปแล้ว
ฉันกำลังไป แป๊บนึงฉันไปช่วยข้างบนก่อน
สะท้อนแล้ว
โอเค สะท้อนแล้วรอแป๊บนึงฉันไปฉันไปข้างล่าง
ไปเลยไปเลย
ยี่อยู่บน สะท้อนแล้วใช่ไหมเตรียมตัวนะ เอาใคร
ใช่
สะท้อนแล้ว
มาแล้ว
ไม่ก็ได้ค่ะ
จิน
เอาจริงก็ได้จริงใกล้สุด
กลัวสแต็กก็ได้อย่างเดียวจ้าไปแล้วสแต็กจ้าไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ยอมตายก็ได้
เอาแต่ยาโก้ได้ stat ใช่ปะ
อืมเอ้า
ไปตอแหลอะไรนั่นน่ะตีอันนั้นเหรอ
มา
ตีเช็คเหรอ
ไม่เคลียร์วัดแต่ฉันอันนี้ไปแล้ว
น่าจะไปเอานี่ละไม่เป็นไรนี่เอาอันนี้ก็ได้
เมลอยู่กลาง
มัน
มาแป๊บนึงกินนี่นี่กำลังไปพี่แจ็ค
โอ้โหมีเข้าไปแกนปะ
เยอะมากเลย
ก็ถามว่าแค้นไหมก็แค้นแต่ปกติ บนสวย
มันมันสะท้อนระเบิดทำไมวะเมื่อกดไม่ได้นี่หว่า
ไม่มีบอร์ดด้วย ไปเลย
เออทำไมมันไม่สะท้อนล็อกแกฉันก็งง
คาซาดิน teleport กลาง
อาจจะแค่กัน damage มั้ง โดดอันตีเลยค่ะ เออ แล้วก็เอ้า
ยังไงก็ไม่รอด
โง่
สวย
ช่วยเคลียร์หน่อย
กูอัพสองนำด้วยนะ
คาซาดินแฟด ยีอยู่กลาง
ไม่ได้โดนหรอกอยู่ก็ได้
คาซาดินแฟด คาซาดินมันยังไม่แรงนะคะหนูรีบไปไหนเอ่ย
เห็นละ
แต่น่าจะเบิร์ดปะ โอเคกูไม่น่าถามเลย
ยีอยู่อยู่ยีอยู่กลางยีอยู่กลาง
อืม เลือดฉันน้อยด้วย
มาสิ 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 เอายีนี่เป็นบ้าเหรอ
เวทกี่ตัววะเวทหนึ่งสองสามสามเวทเหรอ
คุยไม่ทัน
ไปไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่เมื่อกี้หนู ตีตาหนูไม่ทัน
โอ้โหหลบไม่ทัน ไฟพาทำอะไรได้มันไฟไพ่สีฟ้าคือแรงสุด แรงสุดแล้วก็จะได้รับมานาคืนนิดนึง โกนไง
ยี่อยู่
รอแป๊บนึงระวังตายนะ
เอ้า ก็สะท้อนแต่สามแกเนาะ ยี
เดี๋ยวนะ
ขวาไปนะ
เนี่ยถ้าระยะถึงอันตีอะอันตีได้อันตีเลยนะคะยังอยู่ตามไม่เห็นแล้ว
ยีอยู่ข้างล่างยีอยู่ข้างล่าง
อีเมลสักทีหนึ่ง โอ้ย
ยีอยู่ข้างล่าง
วิโลอะไรอะ
อยากอันติก็เนาะ
ยีอยู่ข้างล่างยีอยู่ข้างล่างยีอยู่ข้างล่าง
อืม
สวยมาก
ฆ่ามัน เย้
อยู่ดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อันนั้นหนีไปหนีไป ฉันยื้อให้อยู่
อ๋อ
ปล่อยฉันตายได้
อาติเก้าวิ กำลังไปพยายามหนีออกมา
ขอบคุณค่ะคุณยาย ขอให้ไปสู่ โอเค
มันตายอยู่แล้วฉันไม่มี
เอายีเอาอีจินได้
skill หนี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งไปตรงนี้นะ
นะเนี่ย จินเป็นอะไรมึง
โอเคโอเคได้เลย
ดีมันกำลังมา ฝัดเลย
โอเค
เอ่อโซลารีเลยละกันมา
ฉันมีแฟตตันนะมีอันติไหม
ไม่มีค่ะสุดท้ายไปละยี่สิบสองวิอ่ะ
ถอยเลยถอยเลยกันให้
มีอันติมีอันติมีอันติไม่ต้องกลัว
เวยอีควายโง่
เดี๋ยวฉันไปโซนมังกรเหรอ
สวยมาก
โอเคคาตาดินมา
โอ้
อืม
หลายเรื่องหลายราวเหลือเกินไอ้เหี้ย
ไม่อยู่กลาง
ลูกคาสดินอยู่กลาง
โอเคเมื่อกี้นี่
ว่าขนมร้อนไหมนะ
เยียนติ
น่าจะน่าจะรับ
ตีเป้งสักทีดิกำลังไป เออนั่นแหละ
กำลังไปมีอันติ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่มีอันติอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไปต่อไปต่อเลย
มาอยู่ อีอ้วนเลยละกัน นี่แน่กูรู้ค่ะ มึงจะเดินไปไหน
เขาจะดินอยู่ข้างหลัง มาเลย
มา ฉันไม่มีอันติแล้วนะ
มาเอาบาลอนก็ได้ไม่ก็ดันล่าง
ได้แล้วล่ะ
ถ้าดันล่างก็ดันไปเลย เพราะว่าบาลอนเดี๋ยวก็ใช้เวลาเดิน จะดันล่างก็ดันไปเลย เดี๋ยวฉันดันกลางไปให้ ยีเล่นไม่เป็น
จินอยู่นี่
ไม่ยอมแก๊งไม่อะไรเลย ทำอะไรช้าไปหมด ฉันมีแฟตตันนะ
เยโก้มีอันติใช่ปะ
มีมีมีแต่ว่า
แกแกคิดว่าแกจะฆ่ามันตายไหม
เลือดน้อยมากเลย ไม่ตายเพราะว่ามีคอลเลกเตอร์
ว้าย
มาที่หนึ่ง
อย่างเนาะ
บอกแล้วว่าของมันยังไม่แรง มีแค่นี้ อย่าทำมั่น
ถ้าเกิดมีคอลเลกเตอร์นะมี
สามชิ้นแรงเลยคาสดินต้องมีสามชิ้น
มีโอกาสตาย
โอเค
ถอนไปละแมว
กลางสี่
เอามังกรเลย จะตันให้
เดี๋ยวเดินแอบแอบ
หวาดแล้ว อีเมลมันหวาดไปแล้ว คาสดิน
เดี๋ยวสะท้อน
อุ้ย
สลับเด้ง
กูยืนซ้ำศพเลยทำไมหรอ
โดน
หาถูก
อุ้ยมีชะงักด้วยนะเมื่อกี้
เออ
เดี๋ยวขึ้นบนให้เดี๋ยวกันบนให้
ระยะมันสั้นอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
ฉันดันทีมล่างให้
เมื่อกี้มีการ panic นิดหน่อย
คาสดินกำลังจะขึ้นอึด แต่ว่าไม่ต้องกลัว กว่าจะแรงก็ช้าเกินไปละ
โลก
จริงๆมันฆ่าฉันไม่ตายนะ
ไปเถอะจ้า
มันแพนิคเฉยๆ
อุ้ยจะตีเป้งเป้งเป้ง
มึงมาสู้กับตัวซีซีเนี่ยนะจีนไอ้ยีปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
ตรงนี้มีอีอ้วนจิมิ
และซัพพอร์ตชนะยีน
อืม
งงประหลาดปะ
ยีของแบบว่าไม่แก๊งไม่อะไรเลย น่าจะมือใหม่มาก มือใหม่เกิน
เยโก้เอาสแต็กไหมหรือเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วสดๆเมื่อกี้เลย
ไว้สดคือ
มาละ
ติดเอ็ดเด้อ
ของฉันจะครบละ ฉันสี่ชิ้นละ คาสดินสามชิ้นกำลังมาสองชิ้นครึ่ง พร้อมตันระยะถึง มันมีหวานและปลาลักระวังตัวด้วย
เกิด
คือทุกคนเดินเร็วกว่านอติรุสหมดอีดอกเป็นไรอะงงนี่กูออกรองเท้าแล้วนะ
ด้านล่างก็ได้มั้ง
ทุกคนคือแบบสี่ร้อยบวกกูสามแปดแปดแบบมีบับบาลอน
ดี อึดนะคะทำเป็นเล่นเด้อ มันมีหวานแน่เลยมันรู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ แต่ฉันดันบนให้ฉันมีอันเทอ่าอันตีอยู่ กากาถ้าจะแยกดันไปเล่นตัวอื่นเถอะ
ไม่ตายโอ้ยโลอะไรเนี้ยเยอะ ไปตอนนั้น เอ้า
ระยะอันติก็ เอาอีนี่แหละ บายบาย เดินเข้ามาระยะอันติกูเองนะ
มาทำอะไรยีอ้วน มีคนคิดแล้ว
โดนดัก
ขนุนขนุนใจเย็นๆขนุน
ไม่มีอันติหรอ
มันนั่งสมาธิแล้วรถเขาเสียหายอ่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อุบาท
ยีอยู่กลางมันไม่สนใจใครเลย
มันไม่มีเสียง
ไม่เป็นไรเราดันบ้านอยู่
มันเจ็บอ๋อมันเจ็บ
ว้า ซันล่า
เออ
คือ
ตกใจอ่ะอยู่ๆก็แฟร์อ่ะคือหนูยังไม่อยากตายนะคะ
เกือบคิด
มาเอาบาลอนนี่มา
อายีอะอะทำไมยีจะแก้แค้นเหรอหรืออะไร อืมอืม อืม อืม
เอ่ออีนี่อันติออีดอก
อ่ะเอาตีสิ
กำลังวิ่งไปช่วยหนีออกมานะ มาเร็วสันนาซี
ตีนอตีรุลดเลือดลดเองไปเกือบครึ่ง
เดี๋ยวตันให้มาเร็วมันจะมาเอาบูแน่เลย มาไหมมายัง นี่มาแล้ว พี่ตันให้ ถ้ามีอันตินะซาน่าถ้ามันสะท้อนไปแล้วเมื่อไหร่
ระยะแล้วสะท้อนแล้ว Celestial Burst
กลับละ เอาบาลอนก็ได้
นี่ก็
มันจะเผาละป้อมถ้าเผาเดี๋ยวกวนตีไปตีป้อมแม่งเลยสัตว์
อีกชิ้นอะไร
ใจหมด
เอาบาลอนกันเถอะ
ตัวรัดไง
อู้ตอนนี้ของกูระเบิดมาก พร้อมเวอร์ ไม่ต้องกลัว ใครมาก็ตายหมดอ่ะ อืมกำลังไป อืม แรงมากกำลังไป เทปที่ถูกต้องเขาเป๊ะอยู่แล้ว มันมีของมัน
เอ้า
อืม
ก็ห่วย
ใครเนี่ย
แย่งปะ
ใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
แย่งปะ
เออ
นี่คือแกล้งเพื่อนเวอร์
ทำไมมันตีเด้งมาหรอ
มันล่อค่ะ
มันล่อแล้วคือเพื่อนยืนอยู่
รอมาหาเพื่อน
ว่าสกิลเข้าป่าเวทนึงได้แอมลาบาดอนแล้วเป็นหนึ่ง
ออกไอเดีย
ว้ายดูเวทเวทคือเลิศ
จินน่าจะอยู่ในบ้านแล้วมั้ง
นี่ละกันสะท้อนเลยละกัน
นี่ บ๊ายบายอีเหี้ย
ปิ้ว
เอาหายไปไหนแปดล้อ
ไม่ไม่น่าจะอันติไปปะหรือแฟดสักอย่างหนึ่งพอเมื่อกี้มันมาอยู่เนี่ย โอ้โหนั่นหนึ่งไพ่
เป็นไพ่ไม่ใช่ไพ่ที่แรงที่สุดอะ
อืม
นี่สะดุ้งไหมล่ะมึง
รอก่อนด้วยอยากเข้าเฟรมด้วย
โอ๊ะ หลบสะดุ้งหลบไปเดี๋ยว วัด
อี
โอ้ กำลังจะเดินมากดโซลารีให้
อีเหี้ย
จบ รอดค่ะ
ทำไมเยสนาเดินหลบเหรอ
อีสัตว์